สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สาวเอะใจ อยู่ๆทำไม ค่าไฟแพง รู้ความจริงรีบไปแจ้งความ เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นที่ชาวโซเชียลต่างก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากหลังผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง โพสต์คลิปและข้อความระบุว่า จัดคุณพี่ข้างบ้าน โดยเจ้าของคลิปได้เล่าว่า เธอสงสัยว่าทำไมค่าไฟที่บ้าน 4 เดือนที่ผ่านมาถึงจ่ายแพงมาก สรุปคือ ข้างบ้านลักต่อไฟสายตรงเข้าบ้านมันเอง ต่อมาเมื่อจับได้แล้ว ทางเพื่อนบ้านก็ยอมรับว่าลักไฟไปใช้จริง แต่ทางเพื่อนบ้านไม่ยอมจ่ายค่าชดเชย ประกอบกับเธอแจ้งตำรวจไปในข้อหาลักทรัพย์แล้ว เพื่อนบ้านก็ไม่ยอมมาไกล่เกลี่ย ตอนนี้จึงรอตำรวจออกหมายจับ หลังจากโพสต์ไปไม่นาน มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก พร้อมกับแชร์ประสบการณ์ที่เคยเจอแบบเดียวกับเจ้าของคลิปด้วย เช่น ดำเนินคดีอย่างเดียว รอฟังต่อนะคะว่าทำยังไง ได้เป็นแนวทางป้องกันตัวเอง แถวบ้านคนมาออกบิลค่าไฟดีมาก ค่าไฟบ้านเราเพิ่มขึ้นมากเขารีบแจ้งให้เจ้าของบ้านทราบทันที เคยมากับตัวแล้ว จ่ายให้เขาตั้ง 4 เดือน ดำเนินการฟ้องข้อหาลักทรัพย์ครับ ติดคุกแน่นอน แล้วเรียกค่าเสียหายไปด้วยครับ ถ้าไม่จ่ายก็บังคับคดียึดทรัพย์ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ